เป็นร่องรอยของ เรือหางยาว นะครับที่ ถูกเจ็ตสกีชนนะครับจะเห็นว่าฝั่งขวานะครับด้านฝั่งขวาของเรือนะครับ แล้วก็ตรงจุดที่มีเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์จมหายไปด้วยนะครับพร้อมกับคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่เป็นหญิงอีกหนึ่งคนจมหายไปสองรายส่วน ผู้โดยสารเจ็ตสกีอีกสองคนบาดเจ็บนะครับอาสาสมัครร่วมกตัญญูให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดสลดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นักแสดงซีรีส์วายวัย ยี่สิบเอ็ด ปี คิวพี ชินดนัย ขี่เจ็ตสกีโดยประมาท พุ่งชนเรือข้ามฟากของชาวบ้านกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จนเป็นเหตุให้คุณลุงคนขับเรือและผู้โดยสารหญิงเสียชีวิตโดยในวันเกิดเหตุ คิวพี ได้ขับเจ็ตสกีพาแฟนสาววัย สิบเจ็ด ปี และคุณแม่ของแฟนไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งทั้งสามคนนั่งมาในเจ็ตสกีลำเดียวกัน โดยมีเพื่อนๆขับเจ็ตสกีตามกันมา รวมทั้งหมด ห้า ลำ ซึ่งหลังรับประทานอาหารเสร็จ คิวพี และเพื่อนอีกลำก็ได้พากันขับเจ็ตสกีกลับบ้าน จนมาถึงที่เกิดเหตุก็มาพบกับเรือของคู่กรณีที่กำลังขับข้ามฟากจากอีกฝั่งหนึ่ง วินาทีนั้นเพื่อนของ คิวพี หักหลบได้ทัน แต่เจ็ตสกีของ คิวพี นั้นพุ่งชนเข้ากับเรือเต็มๆทำให้แฟนสาวและคุณแม่ของแฟนได้รับบาดเจ็บ ส่วนคุณลุงคนขับเรือและผู้โดยสารหญิงจมน้ำสูญหาย งานนี้เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลัง นักประดาน้ำและผู้เชี่ยวชาญใต้น้ำค้นหาผู้สูญหายอย่างสุดกำลัง ก่อนจะพบร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่ในเวลาต่อมาซึ่ง คิวพี ก็ได้ออกมายอมรับว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าตัวอ้างว่าเห็นเรือของคู่กรณีในระยะเมตรสุดท้าย ประกอบกับเรือคู่กรณีไม่มีไฟ หรือมีสัญญาณไฟ ทำให้ตนมองไม่เห็น จึงหักหลบไม่ทัน และขับพุ่งชนในที่สุด ก่อนจะบอกอีกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ ส่วนทางด้านสามีของผู้เสียชีวิตหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตนและภรรยากำลังนั่งเรือข้ามฟาก ซึ่งเป็นเรือประมงหางยาวขนาดเล็ก โดยมีคุณลุงที่รู้จักกันเป็นคนขับพาข้ามฟากจากฝั่งบางกระเจ้านอกไปฝั่งพระรามสามเพื่อไปทำธุระ แต่ระหว่างที่เรือกำลังขับข้ามฟากอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเรือเจ็ตสกีของคู่กรณีขับมาพุ่งชนทำให้คนขับเรือและภรรยาของตนกระเด็นตกน้ำซึ่งภรรยาว่ายน้ำไม่เป็น ส่วนตนรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด งานนี้หลายคนก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่านักแสดงหนุ่มมีประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือหรือใบในท้ายหรือไม่ และมีการดื่มก่อนขับหรือเปล่า จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นของกรมเจ้าท่าภูมิภาค สาขาสมุทรปราการ พบว่า คิวพี ไม่มีใบในท้าย มีความผิดตามกฎหมาย มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับต่อมาทางด้านคุณพ่อของ คิวพี ก็ได้ออกมาเผยว่าลูกชายมีประสบการณ์ในการขับเจ็ตสกีอยู่แล้ว เพราะขับเล่นในบึงปิดแถวบ้านอยู่เป็นประจำ ทั้งนี้หลังจากจัดการเรื่องคดีเสร็จจะติดต่อครอบครัวผู้เสียหายและรับผิดชอบอย่างแน่นอน ก่อนที่ต่อมาทางญาติซึ่งเป็นเจ้าของเจ็ตสกีลำดังกล่าวก็ออกมายืนยันอีกเสียงว่า คิว พี ไม่ได้มีการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขับแน่นอนเพราะหลังจากที่เกิดเหตุตำรวจได้ทำการเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วแต่ไม่พบซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมายืนยันอีกเช่นกันนอกจากนี้ญาติยังเผยอีกว่าสภาพจิตใจของ คิว พี ย่ำแย่มากร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแต่ดูเหมือนว่าประเด็นนี้จะไม่จบลงง่ายๆ เมื่อเพจดัง Let's Go ได้ออกมาเผยภาพสตอรี่ ไอ จี ของหนุ่ม คิว พี ก่อนเกิดเหตุ ซึ่งในภาพจะเห็นได้ว่าหนุ่ม คิว พี ถือกระป๋องเครื่องดื่มบางอย่างนั่งอยู่บนเจ็ตสกี จนทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเครื่องดื่มที่อยู่ในมือของ คิว พี นั้นใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ ซ้ำยังมีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาเผยคลิปไลฟ์สดของแฟน คิว พี ก่อนเกิดเหตุ โดยช่วงหนึ่งในไลฟ์ก็มีการพูดเตือนเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มบางชนิด โดยบอกว่ากระป๋องที่สามแล้ว
ตอบไงถามถามจ่องดู
ก็ถือว่าโกหกแต่แรก
หมี
แบบให้ไพ่ตามกฎ
บี
เชื่อเขาได้เหรอ เราเล่นเหรอ
ของสามแล้วพี่
อะไร อะไร
ป๋องสามแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
มูมูขาเจ็ดอะ
เออ ไม่ดื่มเลย
ไม่เป็นไร
ลูกค้ารายหลักเลยเนี่ยกินอยู่คนเดียว
ไม่รู้ ไม่ยุ่งเพราะว่าไม่ได้สอน
นอกจากนี้ก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาเผยคลิปที่หนุ่ม คิว พี และกลุ่มเพื่อนขับเจ็ตสกีในช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุออกมาเผยแพร่พร้อมกับเผยว่าเจ็ตสกีกลุ่มของ คิว พี ขับกันเร็วมากจนเกือบชนเรืออีกลำที่อยู่อีกท่างานนี้หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักว่ากลุ่มของนักแสดงหนุ่มขับเจ็ตสกีด้วยความเร็วสูงคล้ายกับว่ากำลังแข่งขันกันกับเพื่อน
ไปด้วยไปด้วย นี่เอาเรือแล้วทอมออก ไปด้วย ทอมขอแซดดิพี่ทอม แม็กขับเรือพี่ทอมแข่งกับเขาให้หน่อยเลย
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันขุดพฤติกรรมอื่นๆของหนุ่ม คิว พี อย่างต่อเนื่องก่อนจะพบว่านักแสดงหนุ่มเคยถ่ายคลิปขณะขับรถยนต์ด้วยความเร็วสูงเมื่อประมาณสามปีก่อน
ว่ากูไม่เคยคิดฆ่าตัวตายชีวิตกูกำหนดมันเองกูไม่เคยเชื่อคำทำนายคน
ล่าสุด คิว พี และคุณพ่อได้เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการเพื่อให้ปากคำและชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุก่อนจะไปให้ปากคำต่อที่สภ.พระประแดงซึ่งทางด้าน คิว พี ก็ได้ปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนจะพูดเพียงสั้นๆด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดว่าขอโทษครับในขณะที่คุณพ่อของ คิว พี ได้เผยว่าอยากจะขอโทษญาติผู้เสียชีวิตโดยหลังจากนี้จะเดินทางไปเคารพศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายและยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามในส่วนของคดีความเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมแอดจะนำมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง